สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมค่ะ เจอกันค่ะกับช่วงค่ำๆนะคะ วันนี้ก็ประมาณ 5 โมงนะคะแม่ค้ามาเจอกันค่ะ วันนี้นะคะก็วันอะไรวันพฤหัสที่ 23 ตุลาคมนะคะ ก็เป็นวันปิยะเนาะเป็นวันหยุดของพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็ วันนี้แม่ค้าก็มีมีดนะคะ วันนี้เสียงอาจจะเป็นเปลี่ยนนิดนึงนะคะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวนะคะ ประกาศว่าเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ แม่ค้าก็เริ่มไม่ค่อยสบายนะคะ เสียงก็แหบๆนิดนึงนะคะ เสียงไม่ค่อยมีนะวันนี้นะคะแม่ค้ามีมีดดาบมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ก็ มีมาทั้งหมด6เล่มเนาะ มีมาทั้งหมด6เล่มนะคะ ดาบวันนี้เป็นดาบศอกนะคะ ทรงดาบไทยนะคะ ก็วันนี้ดาบของแม่ค้านะคะ6เล่มเนี่ย ทำมาจากเหล็กสปริงรถไฟนะคะ เหล็กสปริงรถไฟที่แม่ค้าได้มาก็ประมาณ2ขดเนาะ2ขด2ตั้งนะคะ ได้มานะคะ ก็ เอามาทำเป็นดาบนะคะ ดาบสปริงรถไฟเนี่ย เป็นเหล็กที่ค่อนข้างหายากนะคะ ก็นานๆแม่ค้าได้มาทีช่วงก่อนนานแล้วล่ะที่แม่ค้าก็เคยได้มา 2-3 ขดนะคะ ก็มาทำดาบเนาะแล้วก็หายไปพักใหญ่ ๆ เลยค่ะสำหรับดาบนะคะ ที่ทำมาจากเหล็กสปริงนะคะ ก็ได้มาอีก2ขดนะคะ ก็จะทำดาบ ได้อยู่ประมาณ10กว่าเล่มมั้งคะ แต่วันนี้เนาะได้มาแค่6เล่มก่อนนะคะ ก็มาให้พี่ๆได้ชมกันก่อนค่ะ ดาบสปริงรถไฟนะคะ เป็นเหล็กที่ค่อนข้างหายากนะคะ ทรงดาบศอก เดี๋ยวมาดูเล่มแรกเนาะไหมคะ จะไล่ตั้งแต่เล่มที่สั้นสุดไปนะคะ สั้นสุดไป เอา จะไล่ตั้งแต่น้ำหนักเนาะเขาจะมีน้ำหนักประมาณ500กรัมถึง600กรัมนะคะ เดี๋ยวมาดูเล่มแรกค่ะ เสียงเปลี่ยนนะไหมคะ เสียงเปลี่ยนไหมเนี่ย เจ็บคอนะคะ ก็ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนเนาะ เป็นไข้เป็นหวัดกัน เยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้สำหรับ ละแวกบ้านไหมคะนะคะ เดี๋ยวมาดูเล่มแรกเนาะ เล่มแรกจะเป็นเล่มที่เบาสุดแล้วก็สั้นสุดนะคะ ในชุดเนาะ ทรงดาบศอกดาบไทยแบบนี้นะคะ เล่มนี้ค่ะกว้าง 1.4 ยาว 17 นิ้ว สันโคน 5 มิลไล่ปลายบางนะคะ น้ำหนักเล่มนี้อยู่ที่500กรัมค่ะ500กรัมด้ามจับเป็นด้ามไม้ประดู่9นิ้วคอเหล็กนะคะ เป็นทรงดาบไทยแบบนี้เนาะสวยมาก ดาบแบบนี้ก็จะเหมาะกับ ฟันไม้นะคะสำหรับพี่ท่านไหนที่นำไปฟันไม้หรือว่านำไปโชว์ไปติดตัวไว้ป้องกันตัวนะคะ บางท่านก็นำไปเก็บ สะสมเนาะ เพราะว่าเหล็กของเราที่นำมาทำดาบนะคะ ก็จะมีหลายเหล็กไม่ว่าจะเป็นเหล็กรางนะคะ เหล็กตลับลูกปืนเนาะ แล้วก็ยังจะมีเหล็กสปริงแบบนี้นะคะ ที่เป็นสปริงรถไฟนะคะ เป็นเหล็กที่ค่อนข้างหายากมากค่ะแม่ค้าได้มา2ขดนะคะ ก็เอามาทำดาบทั้งหมดเลยเนาะ น่าจะมีอยู่ประมาณ10กว่าเล่มนะคะ ดาบเนาะก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่า ช่างเพิ่งขึ้นรูปนะคะ แล้วก็วันนี้ได้มาแค่5เล่มค่ะ คมกริบแบบนี้เลยค่ะ สวยมาก แม่ค้าก็ไม่ค่อยมีเสียงนะเนี่ย เสียงก็ขาดขาดหายหาย เป็นหวัดเป็นไข้นะคะ ช่วงนี้เนาะ ต่อไปเล่มนี้เล่มที่2ค่ะ ดาบเล่มที่2กว้าง 1.4 ยาว 17.1 สันโคน 5 มิลค่ะ น้ำหนัก 500 กรัมเนาะ ด้ามจับเนี่ยเป็นด้าม 9 นิ้วคอเหล็กเท่ากันหมดนะคะ ทุกเล่มช่างเขาเทสฟันไม้ให้เนาะแล้วก็ตั้งคมให้ใหม่ค่ะ คมหวานเจี๊ยบแบบนี้เลยค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่นำเข้าป่าเข้าสวนเข้าไร่นะคะ ทุกเล่มเทสฟันไม้ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตั้งคมให้ใหม่หวานเจี๊ยบแบบนี้เลยค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบทรงดาบนะคะ ไว้เข้าป่าเข้าสวนนะคะ ก็อาจตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะคะ บางท่านก็นำไปเก็บไปสะสมหรือว่าพกติดตัวนะคะ เพราะว่าดาบเนี่ย เพราะบางท่านก็ชื่นชอบใน ดาบนะคะ บางที ประมาณนั้นแหละอย่างต่อละ เล่ม2ค่ะ ต่อไปเล่มที่3เล่มที่3ค่ะ กว้าง 1.4 ยาว 17.6 สันโคน 5.5 มิลน้ำหนัก 550 กรัมค่ะ เขาเป็นงานตีร้อนนะคะที่สันใหญ่เนาะแล้วก็ไล่ปลายบางแบบนี้นะคะ เป็นทรงดาบศอกสวยมากเลยค่ะ เหล็กสปริงรถไฟไหมคะ ได้มาก็น่าจะทำดาบทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเหล็กเนี่ย เขาเป็นท่อนเล็กเนาะเขาเป็นเหล็กสปริงที่ท่อนไม่ใหญ่มากนะคะ ก็อาจจะทำ มีดทรงแบบมีดเล่มใหญ่ไม่ได้เนาะเขาจะเป็นท่อนเล็กๆนะคะ เป็นวงเนาะก็จะได้ประมาณมีดก็จะได้ประมาณมีดพกสั้น มีดพกเล็กหรือว่าเป็นดาบ แต่ที่เท่าที่เห็นน่าจะเป็นดาบทั้งหมดนะคะสำหรับเหล็กสปริงเนาะ เท่าไหร่ไปละ เล่ม1 2 3 4อ่ะต่อไปเล่มที่4เล่มนี้ค่ะ กว้าง 1.4 ยาว 17.3 สันโคน 6 มิลเล่มนี้น้ำหนัก 600 กรัม เล่ม1ถึงเล่ม4นะคะ ก็ความยาวไม่เกิน 18 นิ้วนะคะแม่ค้าให้ราคาเล่มละ 1,200 บาทค่ะ 1,200 บาทนะคะ แถมฝัก PVC ให้แล้วก็จัดส่งให้ฟรีด้วยค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่เคยมีเหล็กสปริงรถไฟเนาะ บางท่านก็นำไปเก็บไปสะสมนะคะ เพราะว่าส่วนมากดาบช่างเขาก็จะทำเป็นเหล็กตลับลูกปืน แล้วก็เหล็กรางรถไฟนะที่เท่าที่มีนะคะ แต่สปริงรถไฟเนี่ยเพิ่งได้มานะคะเพิ่งมีบางท่านยังบอกว่า ดาบสปริงรถไฟมีมาเมื่อไหร่ ยังไม่เคยได้นะคะ ก็ชุดนี้เลยค่ะ1 2 3 4นะคะ1,200 บาทพร้อมฝักพร้อมส่งค่ะ ต่อไปเล่มที่ 5 เล่มยาวนะคะ กว้าง 1.4 ยาว 18.4 สันโคน 5 มีน้ำหนัก 600 กรัมค่ะ เล่มยาวแบบนี้นะคะให้ราคาเล่มละ 1,300 บาทนะคะสำหรับดาบ ดาบเนี่ยเขาเป็นทรงที่ค่อนข้างทำยากนะคะ ก็ยิ่งยาวยิ่งยากเนาะ เขาเป็นทรงที่ค่อนข้างทำยากกว่าอย่างอื่นนะคะก็ราคาก็จะสูงนิดนึงค่ะ คมกริบแบบนี้เลยค่ะ เล่มยาวมีมา2เล่มนะคะ คือเล่ม5กับเล่ม6นะคะ ยาวประมาณ18นิ้ว18กับ19นิ้วเลยเนาะ แม่ค้าให้ราคาเล่มละ 1,300 บาทค่ะ เล่มนี้เล่มที่ 6 เล่มสุดท้ายเป็นเล่มที่ยาวสุดค่ะ กว้าง 1.4 ยาว 18.7 สันโคน 5 มีน้ำหนัก 600 กรัมค่ะ ทุกเล่มนะคะ เป็นงานตีร้อนเนาะที่ทำมาจากเหล็ก สปริงรถไฟนะคะ ก็มีมาแค่6เล่มนะคะ ชุดเนี้ย อาจจะมีต่อมาอีกเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ายังไม่หมดเนาะ ดาบเนี่ยเห็นช่างเขาทำน่าจะประมาณ10กว่าเล่มนะคะ วันนี้ได้มา6เล่มก่อนนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจชุดนี้ค่ะ ก็ติดต่อมาค่ะที่เบอร์ 062 950 7582 ค่ะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเบอร์ดีได้เลยนะคะ ก็ทุกเล่มแถมฝัก PVC ให้จัดส่งให้ฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ